คุณผู้ชมคะดิฉันพาไปดูชีวิตความเป็นอยู่ของครอบครัวนี้ค่ะซึ่งเป็นเรื่องน่าเศร้ามากค่ะเด็ก4คนไม่ได้เรียนหนังสืออยู่กับครอบครัวแม่เนี่ยแล้วก็มีพ่อเลี้ยงคือแฟนใหม่ของแม่นะคะซึ่งแม่ก็ติดเหล้าแล้วก็มียายอีกคนนึงอายุ60ปีอยู่ตรงนี้ค่ะ
ครับ
นี่คือที่พักที่สมาชิกในครอบครัวเขาอยู่กัน
อืม
มันจะเรียกว่าบ้านได้ไหมคือมันเป็นเพิงอ่ะนะคะเป็นเพิงผุพังด้วยอยู่ริมคลองแห่งหนึ่งติดถนนสุขุมวิทสายเก่าใกล้ๆกับสภ.บางปูสมุทรปราการประมาณ500เมตรแล้วเนี่ยนะคะ
อืม ครับ
มีเด็กอยู่กัน4คนนะคนโตสุดก็14ปีเป็นเด็กผู้ชายซึ่งไปรับจ้างเฝ้าบ่อกุ้งไม่ได้อยู่ที่ยังไม่อยู่ตรงนี้นะคะ
ครับ
แม่ของเด็กเนี่ยนะคะอายุ37ปีแล้วยายอายุ60ปีค่ะแม่บอกว่าตัวเองมีอาชีพเก็บของเก่าขายนะคะผู้ชายอีกคนหนึ่งที่อยู่ด้วยกันก็คือแฟนใหม่ซึ่งเพิ่งคบกันได้ไม่นานลูกๆไม่ได้เรียนหนังสือค่ะเพราะว่าตัวเองไม่มีกำลังส่ง คือชีวิตความเป็นอยู่เนี่ยคุณผู้ชมหาเงินลำพัง วันๆหนึ่งประทังชีวิตก็ยากแล้วนะคะอยู่แบบนี้ไม่มีน้ำไม่มีไฟ
หมดเลยอะ
น้ำเอามาจากไหนก็คือใช้คลองน้ำคลองข้างบ้านเอามาอาบน้ำดื่มเนี่ยไปขอเพื่อนบ้านเอาแล้วตัวเองก็ติดยาเสพติดดื่มเหล้านะก่อนหน้านี้เคยติดคุกด้วยนะคะแต่ตอนนี้เขาบอกเขาก็ไม่ได้เสพยาแล้วเนี่ยค่ะแล้วก็ต้องเลี้ยงดูลูกในสภาพแบบนี้ค่ะ
ไปทำงานคนนึงก็อยู่ให้แต่ที่เนี่ย ผู้ชายคนนี้
ตอนนั้นหนูก็เสพก็หาของเก่านี่แหละค่ะ
ตอนนี้เอาจริงรับเสร็จไหม
ตอนนี้เหรอตอนนี้ไม่นะคะหนูก็เพิ่งนอน
เลิกแล้ว
ฟื้นใช่ค่ะแต่น่าจะมีสารอยู่นะพี่
เลิกมานานเนี่ย
ตั้งแต่พี่เขยโดนจับไปอะค่ะเดือนหนึ่งหน่อยเอง
ยายมีลูกกี่คนครับ
มีลูกอ่ะมีลูกอยู่3 คนผู้หญิง
ผู้หญิงหมดเลยเหรอ
จ้ะ
มีคนนี้เขาคนหนึ่งคนนี่ใช่ไหมพี่คนนี้ก็คือคนหนึ่งคน
อยู่นี่คนเดียว
อยู่นี่คนเดียวอีกสองคนไปไหน อีกสองคนไปไหน
ลูกถูกจับไปหมดแล้ว
โดนจับเรื่องอะไรจ๊ะ
ยายพูดเลยก็รู้อยู่เราเตือนแล้วเขาไม่ฟัง เขาไม่ฟังเราเขาก็ว่าเราอีกอ่ะ เขาไม่ฟัง
แล้วคนนี้เกี่ยวข้องด้วยไหม
เปล่า
คนนี้ไม่ทำ
เขาก็มาแต่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไร
อ่ะแล้วที่บอกว่าเหมือนเมาเหล้าตลอดเหมือนอะไรอย่างนี้ตลอดเนี่ยเป็นจริงตามที่ชาวบ้านเขาร้องเรียนไหม
เป็นแบบนี้เหรอ
ไม่เขาบอ
แบบนี้แหละ
กว่าเหมือนคนเมาตลอดอะไรอย่างนี้ตลอดอะลูกสาวคนน่ะ
นี่เขาไม่เมาไม่อะไร
แต่บุคลิกเป็นแบบนี้เฉยๆ
แบบปกติเหมือนแบบเขา ผัวเขาตายแล้วเขาไม่ หมองก็ไม่ทำงานเลยอ่ะพูดอะไรเขาก็เป็นไปหมด
เนี่ยยายก็เล่าให้ฟังนะคะว่าอยู่กันแบบนี้นะคะคือตัวเองก็ยังไม่รู้เลยว่าตัวเองเนี่ยอายุเท่าไหร่เพราะว่าไม่มีบัตรประชาชนนะคะก็อยู่อาศัยมาแบบนี้นะคะลูกสาวมี3คนติดคุกไป2คนคดียาเสพติด
อืม
คือแล้วจะอยู่กันยังไงต่อไปนะคะซึ่งเรื่องนี้ค่ะอดีตกำนันตำบลบางปูบอกว่ามีหน่วยงานจะเข้ามาช่วยทางครอบครัวเนี่ยก็ไม่ยอมให้เด็กไปนะคะแล้วตรงเพิงตรงนี้ มันก็ไม่ปลอดภัยสักเท่าไหร่นะเพราะว่าคุณสมานเนี่ยอดีตกำนันเนี่ยบอกว่ามันมักจะมีเด็กผู้ชายวัยรุ่นน่ะแวะเวียนมามั่วสุมเสพยากันตลอดด้วย
ครับ อืม
เนี่ยมันก็ไม่ค่อยปลอดภัยนะรั้วรอบขอบชิดก็ไม่มีนะคะซึ่งตอนนี้ค่ะเจ้าหน้าที่พม.สมุทรปราการบอกว่าคุยกับครอบครัวของเด็กแล้วนะคะเบื้องต้นเนี่ยครอบครัวยอมแล้วนะคะยอมให้น้องไปอยู่บ้านพักเด็กสมุทรปราการชั่วคราวก่อน
อืม
ก็เลยพาแม่กับยายไปลงบันทึกประจำไว้ไม่เป็นหลักฐานที่สภ.บางปูแล้วเดี๋ยวจะมีการประเมินศักยภาพของครอบครัวอีกครั้งหนึ่งว่าจะสามารถรับเด็กๆกลับไปดูแลต่อได้หรือเปล่านะคะซึ่งถ้า
ครับ
รับเด็กไปดูแลต่อไม่ได้ทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็จะรับดำเนินการดูแลเด็กต่อเองเพราะเด็ก4คนเนี่ยคุณผู้ชมกำลังกินกำลังนอนแล้วต้องได้รับการดูแลนะคะ
ครับ อืม ครับคุณผู้